สวัสดีจ้าพี่น้อง เจ้าสิมาเว้าเรื่องสรรพคุณของอ่าตำแยฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องตำแยฝรั่งมันมีอยู่สองสีเนาะค่ะมันมีมันมีอยู่สองสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะสายพันธุ์หนึ่งเสียเป็นต้นสีแดงๆค่ะพี่น้อง สายพันธุ์หนึ่งเพิ่นก็สิเป็นต้นสีเขียวๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ถามว่าสรรพคุณอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นอันสรรพคุณเพิ่นกะเป็นโรคของผู้หญิงเนาะค่ะเนาะโรคของผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้หญิงเฮาก็มีอ่าอีหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะที่จะต้องบำรุงและดูแลเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดเจ็บท้องเม่นเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักเจ็บท้องเม่น ผู้ใดมักเป็นเกี่ยวกับมดลูกเนาะค่ะพี่น้องทั้งทั้งประเทศฝรั่งเขาเจ้าก็สิเอาเอาอันนี้ล่ะค่ะไปเฮ็ดซ่าเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดซ่าดื่มเนาะค่ะเนาะหรือเอ่อเขาเอิ้นว่าอีหยังอันอ่าภาษาอังกฤษนั่นโอ้ภาษาอันอันประเทศ อันเยอรมันเฮาเนาะค่ะเจ้าก็ลืมชื่อเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ว่าเขาเจ้ามักเอาไปเอาไปเฮ็ดเป็นอันซ่าดื่มนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาไปจับซื่อๆบ่ได้เด้อค่ะ ไปจับเรื่อยๆบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้ใบเพิ่นนั่นเพิ่นสิมีขนน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะมีขนน้อยๆจับกับป้าบเลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็แห้งเติบเนาะค่ะ <laughs> อันแนวนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอัน เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกกระแซบเด้อค่ะพี่น้อง เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะฮึลูกเห็บตกบ่เนี่ยค่ะ ปีแรกที่เย้าเคยมาเย้าเคยเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกแซบค่ะพี่น้องเนาะค่ะแซบแซบอันนี้นั่นรู้สึกว่าสิคันแห้งเนาะค่ะเนาะเวลาเวลาเฮาจับนิดเดียวกับแป๊บเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยเจ้านางบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะอยู่ใต้อันนั้นเพิ่นสิมีขนน้อยๆเห็นบ่ค่ะพี่น้องสิมีขนน้อยๆเนาะค่ะเนาะอยู่ใต้ใบเพิ่นเนาะค่ะสิมีขนน้อยๆนั่นกินแซ่บค่ะพี่น้องถามว่าแซ่บบ่แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บๆเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ว่าเฮาก็ต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะเวลาเก็บเนาะค่ะเนาะยอดอวบๆกันทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะเพิ่นมีสรรพคุณคือกันเนาะค่ะเนาะฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บไปกินคือกันบางคนเนาะค่ะเขาเจ้าเก็บไปกินเนาะฝรั่งสมัยเก่าเนาะค่ะ เก็บไปกิน ส่วนเป็นโอ้ยพี่น้องหิมะตกหิมะตกพุ่นนะคะพี่น้องมันเกิดหลายหลายค่ะ พี่น้องเกิดหลายนี่ค่ะเพิ่นสิมีสีแดงๆเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ลักษณะสีเพิ่นสิมีลำต้นเป็นสีแดงๆลำต้นเพิ่นสิเป็นสีแดงๆนี่แหละค่ะเพิ่นมีสองสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะอันอันหนึ่งเพิ่นก็สิเป็นสีเขียวๆเนาะค่ะ พี่น้องหิมะตกหน่อยนึงค่ะ พี่น้องหิมะตกมาหน่อยนึงแน่ไปหาเก็บกินอีหยังฮะนี่โอ้ย พี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะมันมีอันหิมะตกลงมาหน่อยนึงค่ะพี่น้อง หิมะลูกเห็บตกลงมาหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แถบๆทางยาวอยู่เนาะค่ะเบิงโคกเบิงปลาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เบิงโคกเบิงปลาน้ำกันค่ะ ยังออกกำลังกายไปน้ำเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะมีแต่ยอดอ้วนๆค่ะพี่น้อง มีแต่ตำแง่ฝรั่งทั้งนั้นเลยเด้อค่ะมีตำแง่ฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดอยากรู้ รู้อันเรื่อง อ่าของ สรรพคุณของอ่า ตำแง่ฝรั่งก็ลองเสิร์ชเข้าไปใน Google ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สรรพคุณเพิ่นหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่เย้ากะรู้มาแค่คร่าวๆเนาะค่ะอันใดกะ ท่านเย้าว่าผิดบ่ถือก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยในณที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า เย้าก็ยังบ่ทันได้เก่งภาษาเนาะค่ะแต่ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าก็บอกว่ากินได้นั่นดีเขาเจ้าว่าเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าว่ากินได้น่ะดีเขาเจ้าว่าเนาะ เอ่อปีกายนี่เย้าเก็บมากินเขาเจ้าก็ ยกโป้ใส่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เย้าบ่ได้อันนั้นถุงมือมา บ่ทันได้เอาถุงมือมาค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องลักษณะของเพิ่น ที่เป็นสีเขียวๆเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะลำต้นเพิ่นสิเป็นสีเขียวๆลำต้นเป็นบางหมองเพิ่นก็สิเป็นสีแดงๆเนาะค่ะเพิ่นมีสองสายพันธุ์เด้อเนาะค่ะเนาะ มีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์หนึ่งก็สิเป็นสีแดงสายพันธุ์หนึ่งก็สิเป็นสีเขียวค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เนาะ กา โอ้หิมะตกค่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ค่ะ นี่ค่ะหิมะตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่เบิดหนาวจักเทียดอกค่ะเบิ้ง หนาวบ่เบิดจักเทียดอกค่ะ ก็ตกอยู่พ่อปันนี้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บ่ได้เอากระตามานำกับถุงมานำค่ะพี่น้อง มาใส่ขี่ม้าเมื่อบ้าน ผักเพิกกะยังมาหันในปงดอกค่ะพี่น้อง ได้เก็บผักกะ ก็ได้ผักเสียนหน่อยนึงเนาะค่ะพอได้ลวกจิ้มแจ่ว ค่ะพี่น้องอ่าต้นไม้ต้นไหลในเพิ่นกะ พ่วมสีตื่นค่ะพี่น้องพ่วมสีตื่นพ่วมสี ลุกขึ้นมา แตกยอดแตกใบ กันแล้วค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อากาศหนาว ก็คงสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่านี่มันเดือนเมษายนแล้วเนาะค่ะเนาะปกติเดือนเมษายนนี่ฮ้อนแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็ฮ้อนเด้ คือจังบ้านเฮานั่นน่ะเนาะค่ะแต่ว่า ให้ถามว่าหนาฮ้อนทางนี้ก็ยังเป็นย่ำหนาวอยู่นั่นล่ะค่ะหนาวแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ จะเห็นบ่ค่ะ อันนั้นจะเป็นเฮือน เฮือนที่เขาเจ้ามาไว้ท่า นอนล่าสัตว์ค่ะพี่น้อง ยามกลางคืนเขาเจ้าก็มานอน ท่าล่าสัตว์เนาะ ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปไปค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะปลา สามแหบว่าบัดนี้เมื่อยบ่บัดนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้า บ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ หิมะตกลงอีกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะหิมะตก หิมะตกลงอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หิมะตกกลางเดือน เมษากับต้นเดือนเมษา บรรยากาศมื้อนี้ผ้ายาง ย่างป่ากันค่ะพี่น้อง คลายเครียดผ่อนคลายกับเดินป่าเนาะค่ะชมธรรมชาติ อันยังบ้านได้สวยงามปันไดค่ะพี่น้องแต่ว่า กะมีความสุขดีค่ะในย่างเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ ของคนมักป่า <laughs> จังใดก็มีความสุขค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะหิมะตก หิมะตกหิมะตก ต้นไม้ก็กำลังสิตื่น เมื่อยย่าง แต่ก็ต้องย่างค่ะเพราะว่ามักย่างเนาะค่ะ บ่ได้ย่างโดนแล้วมันก็เลยสิเมื่อยค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ต้นไม้ดอกไม้กำลังสิตื่นกันเนาะค่ะเนาะ กำลังสิ ปงยอดปงดอกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศในป่าเนาะค่ะมื้อนี้บ่มีคนย่างเลยค่ะ อากาศหนาว อากาศหนาวค่ะ เบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งปลาน้ำกัน ผักอันนี้ก็คือจัง ลักษณะเพิ่นคือจังผักอัน เนี่ยค่ะคือจัง สะเดาฝรั่งแท้เนี่ย นะคะ กำลังสิปงค่ะพี่น้อง กำลังสิปง ไป ไปลูกๆก็ได้ หมุนน้ำแม่ให้ยังบ่เบิ่ง แล้วเจ้าแบล็กกี้ หิมะตกใส่หลังเพิ่น เต็มเลย เจ้าตัวน้อยๆเนี่ย ขี้มึน ขี้มึนค่ะพี่น้อง ไปย่างเมื่อ ท่านได้เครื่องทางอยู่ค่ะพี่น้อง จักม่วงจักย่ามระบุ ย่างหาลอเก็บผักเสียนค่ะได้บนละหยอดสองหยอดสามหยอด ก็ได้ไปลวกกิน กับปนกับแจว งามบ่ค่ะพี่น้อง เป็นใบไม้ที่งามงามค่ะพี่น้อง ลักษณะเพิ่นคือจังดอกไม้คือจังดอกกุหลาบเลย เนี่ยค่ะพี่น้องงามงาม งามหลาย ดอกไม้ดอกไหลเนาะธรรมชาติทั้ง สร้างมาสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง ไปตาไปปลูกบ้านได้ละเนาะ ส่วนดอกไม้อันนี้ก็ดอกต้นน้อยๆจังซี่ก็งามค่ะพี่น้อง งามงามไปอีกแบบค่ะพี่น้อง เนาะ ต้นหอมป่า ก็มีห่างๆค่ะพี่น้องตรงนี้ ต้นหอมป่าค่ะพี่น้องนี่ นี่ หอมป่า นี่ค่ะพี่น้อง มีฝรั่งเก็บกินอยู่เด้อ ฝรั่งก็เก็บกินเด้อค่ะเด้อหอมป่านี่ อืมหอมหอมหอมค่ะพี่น้อง เก็บไปฝรั่งเขาเจ้าเก็บไปอ่า ไปห้อย หน้าอาหารนึงดอกเขาเจ้าบ่เก็บไปหลายคือจังบ้านเฮาคือคือจังบ้านเฮาก็สิเก็บกินเป็นกับแกล้ม อ่านอผักเนาะนอนอกับแนวกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนนะคะพี่นายพี่น้องเบิ่งดอกไม้งามๆเนาะไอ้เจ้าโรซี่ก็ขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นละจ้ะ งามหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหมู่บ้านฮอดละค่ะพี่น้องฮอดหมู่บ้านแล้ว อากาศกะอึมครึมเนาะค่ะพี่น้องเนาะวังหันกะหิมะตกค่ะพี่น้อง หิมะตกตอนนี้กะอากาศอึมครึมอึมครึมแล้วเนาะค่ะ สงสัยกะสิตกอีกเนาะค่ะ สิหนาวอีกอยู่ค่ะเพิ่นว่าเนาะ สิหนาวอีกค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเนาะค่ะพอกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจะแบล็กกี้ ฮัลโหล ฮัลโหลแบล็กกี้ยะยะ ยะแบล็กกี้ยะ ยะ lovely boy ยะ lovely boy ยะแบล็กกี้ยะ หนาวค่ะพี่น้อง ย่างจนปวดขาได้พักมาหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ได้พักมาลวกจิ้มอยู่ค่ะ แต่ก็กับไข้แน่เนาะค่ะเพราะได้ย่างออกกำลังกายเนาะค่ะ ขี้มึนมาแล้วค่ะพี่น้องขี้มึน ทุ่งหญ้ากว้างค่ะพี่น้อง ปีนี้เขาเจ้าปลูกหญ้าอาฟาทั้งเบิดเลยค่ะพี่น้องบ่มีข้าวโพดบ่มี บ่มีนั่น มีแต่เลาะๆใกล้ๆบ้านค่ะเป็น กวางตุ้งฝรั่ง <laughs> กวางตุ้งฝรั่งผักกาดฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องผักกาด แต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านค่ะเจ้าโพดเก็บเอาบ่ได้ เก็บเอาบ่ได้ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า